ขอโทษค่ะ
จะรีบไปไหนครับเนี่ย
พอดีว่ารีบมาส่งของค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เธอมาช้าจังนี่ช้าไป5 นาทีแล้วนะ
ขอโทษค่ะพอดีว่ารถติดค่ะ
ช้าอย่างนี้ฉันจะ complain คุณ
ขอโทษจริงๆค่ะอย่าคอมเพลนฉันเลย
ได้เดี๋ยวต้องเอาขยะนี้ไปทิ้งก่อน ถุงขยะที่ทิ้งไปอ่ะมีเอกสารอยู่ในนั้นเอาขึ้นมาหน่อยสิ
แต่ฉันทิ้งขยะไปแล้วนะ
ก็ไปคุยเก็บมาสิ
ก็ได้ค่ะ เจอเอกสารแล้วค่ะช่วยลงมาเอาหน่อยได้ไหมคะ
ฉันมีงานต้องทำนะเอาขึ้นมาสิ
แต่ว่าเรายังต้องส่งของอีกหลายที่เลย นี่เวลาก็จะไม่ทันแล้ว
ถ้าไม่เอาขึ้นมาฉันจะคอมเพลนคุณ
น้อง